คลิปนี้ผมจะเอาเทคนิคเล่น intro งานของปาโก้ ดีลาลูเซียมาฝากกันนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่เราต้องใช้หัวมือหัวแม่มือขวานะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้ เห็นนะ นิ้วชี้กับหัวแม่มือนะครับเล่นเส้นเดียวกันคือเส้นที่สามแบบนี้ จังหวะที่หนึ่ง เห็นนะถ้าเรานับถ้าจะเล่นเป็นเป็นบาร์แบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตรงนี้ให้คล่องนะครับเราจะเริ่มจาก จากนิ้วนางก่อนก็ได้แบบนี้ฮัต้องให้ได้ทั้งสองอย่างเริ่มจากนิ้วนาง หรือเริ่มจากหัวแม่มือเริ่มจากนิ้วนางแบบนี้ นะ อ่าหรือจะเริ่มจากหัวแม่มือหัวแม่มือจังหวะตกแบบนี้ อ่าเวลาเร็วขึ้นเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ช้าลงนะครับ เราต้องได้เทคนิคนี้ก่อนนะถึงจะได้นะครับแบบนี้ ให้จำไว้ว่าลงจังหวะตกแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ช้าอีกนิด เราต้องให้นิ้วเราคุ้นเคยกับมันก่อนนะครับ อ่าช้าประมาณนี้ เห็นนะ ถ้าเราช้าขนาดนี้ เราจะไปได้ไว เพราะว่า ถัดไปเราไปทันไงว่าเราจะไปยังไงต่อใช่ไหมแต่ถ้าเราไปเร็วมันยังไปไม่ทันไง เราต้องเทรนมือขวาก่อน แบบนี้ โอเค คราวนี้ หลังจากที่เราได้ตรงนี้นะ เราก็ใช้งานนะครับจริงๆแล้ววิธีฝึกวิธีฝึกมีเยอะนะครับถ้าเราจะฝึกเนี่ยถ้าเราจะฝึกแค่ไม่ต้องใช้เมโลดี้ที่จะเล่นเพลงก่อนก็ได้นะครับแต่ที่ผมจะเอามาฝากเนี่ยคือเราเล่นเพลงเนี่ยที่เล่นเมื่อกี้ ลูกฝึกตรงเนี้ยนะครับเราจะฝึกเฉพาะสายสามแบบนี้ ถ้าเราฝึกใน E minor นะ อ่าฝึกแบบนี้ก็ได้ นะ อ่าแล้วถัดมา เวลาเร็วๆก็ ตรงนั้นเป็นแค่ให้เราเอาไว้ฝึกความคุ้นเคยนะครับแล้วก็เราใส่เมโลดี้ไปด้วยนะฮะทีนี้เราเริ่มในเพลงที่จะเล่นนะครับสำหรับอันนี้คือ A minor เวลาจับแบบเนี้ยเนี่ย เป็นลักษณะของ A minor ไนน์ นะครับแต่ว่า สังเกตดูนิ้วมือซ้ายเนี่ยเนี่ย วางแบบนี้ เพื่อที่จะเล่นตรงนี้ อ่าเราจะเราจะกางนิ้วได้สบายๆเห็นไหมมือซ้าย อยู่สบายๆนะครับนิ้วตั้งเรียงอยู่แบบนี้ จังหวะที่หนึ่งเนี่ยเราจะเริ่ม จะเริ่มจะเริ่มจังหวะตกแบบนี้ก่อนก็ได้ อ่าหรือจะเริ่มจากจังหวะยกด้วยสามด้วยสามนิ้วเหมือนเป็นสามนิ้ว นิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วชี้แบบนี้ นะและและและหนึ่งแบบนี้ ก็ได้ นะ หรือจะเริ่มจากขาลงแบบนี้ ก็ได้ ใน E minor เราเล่นจาก G ตรงนี้ เห็นนะ